ดู สไลด์ขาหน้า แล้วยกขาหลังเตะข้ามหัวเลยโอเค ดีนะ หนึ่ง โอเค คุณเล็กดูสอง สาม สี่ แบบนี้นะครับเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับคุณเรียน หนึ่ง สอง สี่ เตะถอยเดินถอยสี่ เร็วหน่อยเร็วหน่อยไม่เดินไหม ห้า สี่ เตะตัวสองทีย้ำถึงฝั่งนี้ หก ย้ำแค่นี้ ไม่ไหว เจ็ด แปด เน้นทีก่อนเน้นทีก่อน เน้นทีแรกก่อน เก้า สิบ โอ้ ดีครับ ดีครับ โอเค เยี่ยม หนึ่ง คุณเล็กที่เตะสไลด์ก่อนคุณเล็กที่เตะสไลด์ก่อนสไลด์ดีก่อนแล้วเตะหัว สไลด์ให้ก่อนแล้วเตะหัว สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ เร็ว แล้วก็มี ห้า หก เจ็ด สเต็ปถอยสเต็ปถอย แปด
ที่คนตายที่เป็นปู่เขาช่วย
step ถอย
เขาจะหลุดมาได้
step ถอยไม่เดินถอย อ้าว
วันหนึ่ง แม่เนี่ย
อ่าโอเค
แม่ก็จะ
สิบ
เอาตู้เสื้อผ้า ตู้ทีวีกั้นห้องพระ
เปลี่ยนหนึ่ง โอเคด้วยครับผมด้วย สอง
เสร็จแล้วก็จะตั้งใจความฝัน รู้แล้วว่าท่องไม่ได้คิดถึงปู่ย่าตายายมีหลุด
สาม
รู้ไหมทำไมหลุด คิดถึงพ่อ
สี่
คนสุดๆแม่แม่ถามเรียกทำไม แม่
ห้า
เสียงเหลือง
หก
จำไม่ได้แล้วแต่แม่ ชอบ
เจ็ด
คนนี้เหมือนกัน ตามเรามาเพราะอะไรเราไม่ได้ความที่จะฟังความที่จะฟัง
แปด
เราไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็คิดแหละว่า ถึงเรามีแบบ เห็นผี
เก้า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วตามเรามาสามวันเหมือนกัน
สิบ เปลี่ยน โอ้
มาขอความช่วยเหลือ
คุณมาเลยครับ พร้อมยัง
มีครั้งหนึ่งลูกเราน้อยอ่ะขอแม่มาลูกแบบขอความฝัน
หนึ่ง
มันมีเพื่อนในเฟซเพื่อนเพื่อนเพื่อนด้วยกันเนี่ยแต่มาเราจบมานานแล้วอะเราก็จะไม่
สอง
ก็เห็นในเฟซบุ๊กบ้างแต่ไม่ได้คุยกัน ไม่รู้เรื่องราวอะไร แล้ว
สาม
ก็จะมีลูกมีลูกผู้หญิงลูกน้อยอะลูกโตกับลูกลูกเรา แต่ผู้หญิง
สี่
น้องผู้ชาย ในฝัน เพื่อนเดินจูงเด็กผู้ชายมาเด็กโต
ทีก่อนนะทีก่อนห้า
กันก็ สามสี่ขวบลูกเราลูกเราขวบ เออ ประมาณห้าหกขวบมา
หก
แล้วก็บอก เดินมา
เร็วอีกเร็วอีก
ลูกเรา ลูกชายแต่ในความฝันเรารู้
เจ็ด
ว่ามีลูกผู้หญิง เออ ทำไม
แปด
ผู้ชายวะ เข้าใจไหม เพราะในความฝันรู้เลยเป็นผีเลย รู้เลย
เก้า
เสร็จแล้วพอรู้เป็นผีแล้วตื่นขึ้นมาแล้วฉันโดนอำฉันขนลุก
เจ็ด
ฉันโดนอำเออเสร็จแล้วอ่ะ ฉันโดนอำทำไมก็ไม่รู้
เปลี่ยน
ฉันห่วงลูกไม่เอาไกล ฉันก็พูดว่า ฝันเห็น แล้วก็ เออก็แค่มีนะแล้วบอกว่าฉันก็ถามเลยเคยไหม ฉันถามอย่างเงี้ยเธอจะรู้ไหมว่าเคยไหมคืออะไร
ห้า
ยังไม่ได้เล่าอะไรเลยนะแค่บอกว่าฝันเห็น
สอง
ฉันถามยังไม่เล่าเลยนะแค่
อ่ะเดี๋ยวนะครับ step ลูกบอลนะ อ่ะ ถอยถอยถีบ มาเลยอ่ะพอเสร็จปุ๊บ หกโอเค พร้อมครับพร้อมเตรียม หนึ่ง โอเคไปวางก่อนนะตรงนี้สอง โอเค สาม เอ้น้ำเยอะเร็วๆสี่ โอเคฉะนั้นต้องให้เร็วๆคนรับเขาถีบมาหนึ่งสอง เหมือนจังหวะที่โจให้เมื่อวาน นะเขาถีบมาหนึ่งสองถอยถอย นะถีบปุ๊บโอเคนี่แหละปุ้มยกเร็วๆนะครับ ส่วนลูกเล็ก ดู เร็วเร็ว เข้ามาลงเตะ ลงอ่า ลงเตะปุ๊บอ่าเข้าไปชนเตะหัว พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย คุณโจอย่างที่เติมกำลังสี่ห้ารอบแล้วก็ยังยืนเถียงอยู่นั่นแหละ ไม่ดูอีก เอาไหม รุ่นเล็กเจ็ดแปดดู สอนดีๆไม่ชอบก็ไม่ขึ้นเสียง ก็ไม่ดุก็ไม่ด่า ชอบเหรอเอาไหม เอาขาเกี่ยวเสาไหมไปไหม ไม่ต้องซ้อม ใจดีไม่ชอบใช่ไหม เดี๋ยว รุ่นเล็ก ดึงเตะให้มาดึงเตะ แล้วก็ชนเตะหัวเร็ว แค่นี้พร้อมเตรียมหนึ่ง โอเค work สอง โอเค สาม เอาครับไปเลย ที่เร็วทำเต็มที่พร้อมครับเตรียม สอง หนึ่ง สอง สาม
รอก่อนดิ เดี๋ยวรอก่อนรอโจนับไม่ใช่เตะตามเพื่อน
เตะตามเลย
หลังลง เออรอนับไม่ใช่เตะตาม
ทีก่อนทีก่อน ทีก่อน หก เจ็ด
ได้ครับ
แปด ดี เก้า ไม่ว่าจะกี่เตะเข้ามาเร็ว เจ็ด เก่งกัน เยี่ยม หนึ่ง
เกียร์ เกียร์
สอง สาม สี่
เอาด้วยด้วยคนในป้อม
ห้า
เออ
หก เจ็ด แปด
วันนี้เธอเสียงดังเก่ง
เก้า
ดูคู่นี้ค่ะ ดูคู่นี้เธอดูดิ
สิบ เยี่ยม
ชน
สี่
ร้านกับเราอ่ะ
สอง
ที่เราเป็นคนไม่ดี
หนึ่ง
จริงใจไหม
ไปเร็วก่อน
เราเคยเราบอกว่า เราจริงใจไหม
สอง สาม
นี่โอ้ยยังไง
แล้วก็ของใจ ตอนเห็นน้องมันย่อลงเลยเนี่ย
ห้า
เออ ลุกเร็ว
เสมอเสมอเจ็ด
เข้าไปเนี่ยเบียร์เข้าไปอ่ะ
แปด
เดินหน้าเบียร์เออ
เก้า สิบ เ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่งกัน
เปลี่ยนการเปลี่ยนการ
เยี่ยม
เปลี่ยนการ
เราไม่เคย
เยี่ยม หนึ่ง
เป็นถือ
เรามีความคับแค้นใจ
สอง
คนสุดท้ายที่เราวางบอลแล้ว
สี่
ครูบอกว่า
สาม
ที่กินเลี้ยงอ่ะครูบอกว่าถ้าเราไม่มีก็คือโต๊ะจีน
สี่ ลงเปิดสี่
แล้วก็บอกลูกเลย ไหนครูคนไหนไม่มันครูบีครูยืนอยู่ตรงนั้น
ห้า
แล้วบอกว่าครูคนไหนไม่ให้ลงมาคะให้แม่คุยดิเดี๋ยวแม่ขึ้นไปรับเดี๋ยวนี้เลย
ห้าสี่ หก
อืม มันแล้วก็ให้พูดกับครู
เจ็ด
มันเกินไปไหม teacher teacher หนูเตรียมตัวหาห้องนั้นห้องนี้ในขณะเดียวกันแถวยาวขนาดนั้นอะไหวไหมคะเขาก็บอกให้โทรเองได้ไหมได้ค่ะงั้นไกด์เอาครูมา
เจ็ด แปด
teacher มาลงมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วมีเก้าอี้ไหมจะมีหรือไม่มีก็ลงมา
จะเบาด้วย เก้า
อืมไม่ได้มีสมอง
เจ็ด
แล้วย้ายทั้งสามคนเลยเหรอสามคน
เจ็ด
แล้วไปอยู่ไหน ประชาราษฎร์วิทยา
หกสองนะครับ อ่ะใส่สลับทุกอย่าง
ประชาราษฎร์วิทยาอยู่แถวบ้าน
ทั้งหมดเลยใส่สลับ